สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผม แล้วผมเน แล้วนี่คือรายการอยากทำอะไรก็ทำนะครับ เป็นรายการของคนที่ไม่รู้จะทำอะไร คิดอะไรได้ ก็ทำไป ในเพจของเราเนี่ยมีแก้เกี่ยวกับกลุ่มของอยากทำอะไรก็ทำด้วยนะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้นะครับผม อยู่ในเพจ Facebook อยากทำอะไรก็ทำนะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง part ต่อของ 10 อันดับโรคแปลกประหลาด ที่คุณอาจจะยังไม่เคยได้ยินครับ โอเคครับ เรามาเริ่มพูดกันเลยดีกว่า อันดับที่ 5 Autophagia หรือแปลตรงตัวก็คือ อาการกินตัวเองครับผม คุณพระไปหิวมาจากไหนเนี่ย <laughs> ผู้ที่มีอาการนี้นะครับ จะเกิดอาการอยากที่จะกินตัวเอง โดยแรกเริ่มจะรู้สึกถึงความเครียด รู้สึกอยากกัดร่างกายตัวเองที่ห้ามไม่ได้ แล้วเมื่อได้ลงมือกัดตัวเอง ก็รู้สึกปลดปล่อยโล่งใจ และบางครั้งถึงขั้นกัดฉีกเนื้อตัวเองบางส่วนเพื่อทานลงไปจริงๆ ซึ่งอาการกินตัวเองเนี่ยมันมีแบบเบาและแบบรุนแรง โดยสาเหตุมักจะเกิดจากการกระทบกระเทือนหรือเสียหายทางระบบประสาท หรือเป็นอาการที่พบร่วมกับโรคทางจิตอื่นๆ เช่น โรคจิตเภทหรือโรควิกลจริต เคสที่มีตัวอย่างก็จะเป็นชายวัยกลางคนคนหนึ่ง มีอาการเริ่มต้นจากการกัดเล็บที่มากผิดปกติ และพัฒนาไปเป็นการแทะนิ้ว และ 6 วันผ่านไป เขาได้แทะนิ้วทุกนิ้วจนด้วนหมดครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ นอกจากในคนแล้ว ในสัตว์เองก็มีอาการนี้ปรากฏอยู่เช่นกัน ซึ่งเกิดขึ้นในหนูทดลองที่มีอาการบาดเจ็บที่กระดูกสันหลัง จากนั้นก็เริ่มเลียและกัดเล็บตัวเอง พอมากเข้าก็เริ่มลามเป็นปลายเท้า และในตัวที่เป็นหนักสุดถึงกับกินเท้าตัวเองทั้งเท้าจนหายเกลี้ยงเลยครับ น่ากลัวชะมัดเลย อันดับที่ 4 Alice in Wonderland Syndrome ใช่แล้วครับ อาการนี้ได้มาจากเรื่อง Alice ในดินแดนมหัศจรรย์ที่ทุกคนอาจจะรู้จักกัน เนื่องจากในเรื่องนี้มีตอนหนึ่งที่อลิสได้กินเค้กจนทำให้ตัวใหญ่ขึ้นมา และมีตอนที่ตัวหดเล็กลงเหลือนิดเดียว โดยกลุ่มอาการนี้จะทำให้ผู้ป่วยรับรู้ขนาดและระยะทางของสิ่งรอบตัวผิดเพี้ยนไป ส่วนมากอาการจะปรากฏในช่วงวัยเด็ก และพอโตก็จะหายไปเอง โดยมีเคสผู้ป่วยวัยรุ่นอายุ 17 ได้เล่าอาการของเขาให้ฟังว่า จู่ๆของดูไกลออกไป แล้วก็หดเล็กลง หรือขยายใหญ่ขึ้น และดูเหมือนเข้าใกล้เรามากขึ้น บางครั้งตัวของผมนั้นก็เหมือนจะหดเล็กลง และในบางวันคนรอบข้างก็เหลือขนาดตัวเท่านิ้ว บางทีทีวีกับหน้าต่างก็ยืดหดขึ้นลงผิดขนาดไป แล้วหลายๆ ครั้ง อาการก็มาพร้อมกับการปวดหัวไมเกรน และอาการตาแดง ซึ่งเป็นไปตามที่เขาพูดจริงๆ อาการนี้มักเกิดขึ้นกับผู้ป่วยที่มีอาการปวดไมเกรน มีเนื้องอกในสมอง หรืออาจจะเกิดจากการใช้ยาที่มีผลต่อประสาท สิ่งที่น่าสนใจที่สุดเกี่ยวกับอาการนี้ คงจะเป็นการที่พวกเราทุกคนอาจจะเคยเป็นมาแล้วโดยไม่รู้ตัวและไม่ได้ใส่ใจ เนื่องจากมีการพบว่ากลุ่มอาการ Alice in Wonderland นี้ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ในช่วงที่คนกำลังใกล้จะหลับ ภาพในหัวของเราบางครั้ง ก็อาจจะเบี้ยวๆ หรือภาพดูเหมือนโดนย่อขนาดในโปรแกรม Photoshop จนเบี้ยวไปหมด แน่นอนครับว่า ตอนนั้นเราคงช่างมันไปแล้ว เพราะนั่นก็เป็นแค่ภาพในหัวตอนใกล้หลับ ทุกคนก็ลองนึกดูกันดีๆนะครับ ว่าเคยเป็นกันหรือเปล่า อันดับที่ 3 นะครับ Alien hand syndrome หรือกลุ่มอาการมือแปลกปลอม ทุกคนรู้จักอนิเมะเรื่องปรสิตเดรัจฉานหรือเปล่าครับ มิกิ มิกิ มิกิ
ใช่
ใครที่ไม่รู้จักเรื่องนี้นะครับ ตัวเอกนั้นจะมีเอเลี่ยนมาอาศัยในมือ และสามารถควบคุมมือข้างนั้นของพระเอกครับ กลุ่มอาการนี้ก็คล้ายกับในเรื่องเลยครับ แค่มือมันพูดกับแปลงร่างไม่ได้เท่านั้นเองครับ <laughs> โดยมือของผู้ป่วยน่ะจะสามารถเคลื่อนไหวนอกอำนาจจิตใจของผู้ป่วยได้ พูดง่ายๆก็คือ ผู้ป่วยไม่สามารถควบคุมมือของตัวเองได้นั่นเอง ในบางครั้ง มือก็คว้าอะไรไม่รู้ใกล้ตัว หรือสะบัดไปมาโดยที่เจ้าของไม่อยากจะทำเลย จนบางครั้งถึงขั้นต้องเอามือข้างที่ปกติมารั้งไว้ไม่ให้ทำอะไรแปลกๆ โอ้โห สาเหตุของกลุ่มอาการนี้ ชัดเจนที่สุดในผู้ป่วยที่ต้องได้รับการผ่าตัด แยกสมองส่วนซ้ายและขวาออกจากกัน ซึ่งวิธีนี้เป็นการบรรเทาอาการลมชักขั้นรุนแรง นอกจากนี้อาจจะพบได้ในผู้ป่วยโรคอื่นๆด้วย เช่น โรคหลอดเลือดสมอง เนื้องอก ติดเชื้อในสมอง อัลไซเมอร์ และโรคอื่นๆอีกมากมาย ที่เกี่ยวข้องกับสมองครับ ฟังแล้วน่ากลัวดีไหม ส่วนรายละเอียดของโรคนี้บอกเลยครับว่าเยอะมาก และสามารถแบ่งอาการออกเป็นกลุ่มย่อยๆ ตามสาเหตุความผิดปกติของสมอง และแน่นอนว่าแต่ละกลุ่มย่อยนั้น มือก็จะมีนิสัยแตกต่างกันด้วยครับ ซึ่งถ้าเอามาพูดกันทั้งหมดนั้น คลิปคงยาวแน่เลย ดังนั้นถ้าใครสนใจ เราจะทำ part แยกสำหรับโรคนี้นะครับ อันดับที่ 2 Stoneman Disease หรือ FOP <laughs> ชื่อมันอ่านยากซะเหลือเกิน ถ้าอ่านหลายรอบมันอาจจะไม่เหมือนรอบแรก เอาเป็นคำย่อละกัน สำหรับผมนะครับ โรคนี้เป็นหนึ่งในโรคที่ทรมาน และน่าสงสารมากที่สุดครับ โดยโรคนี้เป็นโรคทางพันธุกรรม และเป็นยีนเด่น ใครก็ตามที่เกิดมากับโรคนี้ เมื่อเวลาผ่านไป กล้ามเนื้อต่างๆ รวมไปถึงเส้นเอ็น จะค่อยๆ กลายเป็นกระดูกทั้งหมด ใช่แล้วครับ กลายเป็นกระดูกเนี่ยแหละครับในบางเคสกล้ามเนื้อรอบๆซี่โครงค่อยๆกลายเป็นกระดูกจนทำให้ปอดนั้นมีพื้นที่ในการขยายตัวน้อยลงหายใจลำบากขึ้นและบางครั้งข้อต่อของร่างกายก็กลายเป็นกระดูกไปด้วยจนข้อต่อนั้นถูกล็อกไว้กับที่เคลื่อนไหวไม่ได้และสุดท้ายผู้ป่วยก็จะขยับไปไหนไม่ได้ด้วยกระดูกของตัวเองที่โตจากข้างใน แน่นอนว่าเนื่องจากทั้งโลกนี้มีคนที่ป่วยเป็นโรคนี้อยู่ประมาณ800คนทำให้โรคนี้เมื่อแสดงอาการก็มักจะถูกวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งหรือโรคอื่นๆแทนและที่แย่ไปกว่านั้นคือปัจจุบันโรคนี้ไม่มีทางรักษาครับถ้าหากผ่าตัดเอากระดูกส่วนนั้นออกเมื่อร่างกายซ่อมแซมร่างกายก็จะเอากระดูกไปเติมส่วนที่หายไปจึงทำให้อาการนั้นแย่ลงกว่าเดิมครับโดยสาเหตุของโรคนั้นเกิดจากพันธุกรรมที่ผิดเพี้ยนไปทำให้เซลล์ตอบสนองโปรตีนตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า Activin A แบบผิดๆจากที่ต้องหยุดมันกลับกลายเป็นสั่งการมันรัวๆจนร่างกายสร้างกระดูกขึ้นมาในที่ที่มันไม่ควรจะสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่ศึกษาโรคนี้ได้เปรียบเทียบเอาไว้ว่าเหมือนกับเวลาที่เรานั้นกำลังขับรถแล้วไปเจอไฟแดงครับผมเราก็ต้องเหยียบเบรกเพื่อหยุดรถใช่ไหมครับแต่รถกลับไม่ยอมหยุดแล้ววิ่งต่อไปด้วยความเร็วที่มากขึ้นอีกครับ อย่างไรก็ตามโรคนี้กำลังอยู่ในการศึกษาและมีการพบว่าแอนติบอดีรูปแบบหนึ่งสามารถยับยั้งการทำงานของ Activin A ได้แม้ว่าจะยังนำมาใช้รักษาจริงไม่ได้แต่ก็ทำให้มีความหวังในการรักษาโรคนี้มากขึ้นครับ อันดับที่ 1 Trigeminal neuralgia ชื่อโรค Suicide disease แปลตรงตัวคือโรคฆ่าตัวตาย เพราะความทรมานของอาการที่รุนแรงจนทำให้ผู้ป่วยนั้นยอมตายซะดีกว่าจนได้รับสมญานามว่าเป็นหนึ่งในโรคที่ทรมานที่สุดในมนุษย์โรคเริ่มต้นจากความผิดปกติบนเส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวส่งความรู้สึกบนใบหน้าไปยังสมองทั้งอุณหภูมิความร้อนและความเจ็บปวดซึ่งในกรณีของโรคนี้เส้นประสาทมีความไวต่อความรู้สึกอย่างรุนแรงและส่งกระแสประสาทให้ใบหน้านั้นรู้สึกเหมือนถูกไฟฟ้าช็อตหรือถูกไฟคลอกซึ่งอาจจะรู้สึกอยู่เพียงไม่กี่วินาทีหรือยาวนานเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ผู้ป่วยคนหนึ่งชื่อปีเตอร์คอร์สได้กล่าวไว้ว่าถ้าอาการเริ่มกำเริบเมื่อไหร่ผมก็จะไม่สามารถพูดกินหรือดื่มน้ำเป็นเวลา2ชั่วโมงและเนื่องจากผมกลืนไม่ได้เลยผมก็ได้แต่ปล่อยให้น้ำลายนั้นไหลออกมาทางมุมปากของตัวเองตลอดเวลาในตอนที่อาการกำเริบเพียงแค่ลมเบาๆจากการเปิดประตูก็ทำให้อาการของผมนั้นกำเริบได้แล้วและมันยากที่จะอธิบายความเจ็บปวดให้คนอื่นเข้าใจได้ซึ่งปัจจุบันผู้ป่วยรายนี้ได้รับการดูแลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจนเริ่มกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติหลังจากที่ทนอยู่กับมันมานานถึง20 ปีอย่างไรก็ตามเขาก็ต้องคอยได้รับการดูแลรักษาไปเรื่อยๆตลอดชีวิตเนื่องจากโรคนี้ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดอย่างถาวรครับก็จบไปแล้วนะครับกับ10อันดับโรคแปลกประหลาดที่คุณอาจจะยังไม่เคยทราบครับ ใครที่ยังมีชีวิตรอดในการฟังคลิปนี้จบ เมนไว้ข้างล่างเลยนะครับว่าผมเข้ารอบแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่กด Subscribe Channel อยากทำอะไรก็ทำและเพจอยากทำอะไรก็ทำแล้วก็กดเลยครับเพื่อไม่ให้พลาดผลงานใหม่ๆของพวกเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ